สวัสดีค่ะพบกับฌาเมลล์ ชาแนลค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินนี่ค่ะต้มยำกุ้งค่ะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ น้ำซุป น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มากินต้มยำกุ้งกันค่ะเพื่อนๆ กุ้งตัวโตๆค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องฌาเมลด้วยนะคะ มาค่ะนี่ค่ะ น้ำซุป ชื่นใจจริงค่ะโอ้น้ำซุปอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ กุ้งตัวโตๆค่ะ มีหอยแมงภู่ด้วยนะคะ มาค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ อร่อยแซ่บจิ๊ดจ๊าดจริงๆค่ะเพื่อนๆมาค่ะ ถ้ามีข้าวสวยจะ ช่วยรังดีนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กุ้งตัวโตๆ เนื้อแน่นๆ อร่อยจริงๆค่ะ เที่ยงนี้มีอะไรกินกันยังคะ อย่าลืม ต้มยำกุ้งนะคะ ดูกุ้งค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวใหญ่จริงๆ เนื้อแน่นๆ ร้อนๆอยู่เลยค่ะ มีหอยแมงภู่ด้วยนะคะ เราหาหอยก่อน นี่ค่ะ มีหอยแมงภู่ด้วยค่ะ มา หอยมังคุดตัวใหญ่ๆค่ะ น้ำซุป เด็ดจริงๆ เนื้อกุ้ง ตัวโตๆเด้งๆ น้ำซุป แซ่บมากเลยค่ะ ค่ะกด ชมจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องฌาเมลด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะแซ่บจริงๆค่ะมาค่ะ กดไลค์ด้วยค่ะกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ